ปทุมธานีจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวไลยอลงกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 19 เจ้าฟ้าเกม เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2567 เมื่อเวลา 10:30 น. ณ มหาวิทยาลัยวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และสาธารณสุขศาสตร์ จัดกิจกรรมการแข่งขันวไลยอลงกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 19 เจ้าฟ้าเกม โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.ฐิติพร พิชญกุล รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เกียรติมาเป็นประธาน โดยมีคณาจารย์และนักศึกษาให้การต้อนรับ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมแข่งขันดังนี้ 1. คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสีเหลือง 2. คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สีม่วง 3. คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสีเทา 4. คณะสาธารณสุขศาสตร์ สีแซลมอน ส่วนการแข่งขันกีฬาภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ส่วนการจัดการแข่งขันมีจำนวน 3 รายการ โดยมี 1. แชร์บอลผสมชายหญิง 2. วอลเลย์บอลผสมชายหญิง 3. กีฬาพื้นบ้าน วิ่งเปี้ยวและวิ่งกระสอบ สำหรับวัตถุประสงค์ 1 เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ต่อกับนักศึกษาทั้ง 4 คณะ ที่เข้าร่วมการแข่งขัน 2 เพื่อพัฒนาและเสริมสร้าง พลานามัยของนักศึกษาให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง 3. เพื่อสร้างประสบการณ์การแข่งขัน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนากีฬาต่อไป และ 4 เพื่อเสริมสร้างการกีฬา โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อาจารย์ดร.อรุณรัตน์จินดาค่ะผู้ช่วยคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรนุช สิปิยาลักษณ์ค่ะ อาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ก็รายละเอียดการจัดกิจกรรมวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นกีฬาสานสัมพันธ์ค่ะของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะก็จริงๆวัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนกับสร้างกิจกรรมให้นักศึกษาทุกๆสาขาค่ะที่มาเรียนภาคพิเศษของเราใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะมีสาขาอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ มีสาขารัฐศาสตร์ แล้วก็สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ซึ่งก็วันนี้เท่าที่เปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะคะ วันนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากเลยกิจกรรมของเรานะคะ ก็วันนี้ได้รับความร่วมมือจากนักศึกษาทุกๆชั้นปีค่ะ ของทั้งสองสาขาค่ะ
ค่ะก็นอกเหนือจากเราจะส่งเสริมด้านวิชาการแล้วอะค่ะในเรื่องของกิจกรรมเพื่อสานสัมพันธ์แล้วก็สร้างสัมพันธภาพอันดีให้กับนักศึกษาที่ทั้งภายในคณะเดียวกันแล้วก็ต่างคณะก็เป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะส่งเสริมอะค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้มีกีฬา3ประเภทค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่กำลังแข่งอยู่ก็จะเป็นวอลเลย์บอลค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลำดับถัดมาก็จะเป็นแชร์บอลค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นรับประทานอาหารก็จะเป็นกีฬาพื้นบ้าน ก็จะมีวิ่งเปรี้ยววิ่งกระสอบอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีท่านรองอธิการบดีนะคะ เป็นรองอธิการบดีฝ่าย กิจการนักศึกษารองอธิการบดีอีก3ท่านนะคะ แล้วก็มีคณบดีจากหลายๆคณะด้วยกันค่ะ
คณะค่ะ
ก็จะมีคณะวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่จาก ฝ่ายกิจการพัฒนา
กองพัฒนา นักศึกษาค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทีมงานมหาวิทยาลัยอธิการท่านรองอธิการคณบดีอะค่ะที่ส่งเสริมกิจกรรมดีๆให้กับนักศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตามที่มหาวิทยาลัยนะคะได้มีการพูดคุยประชุมกันหลาย ๆ ครั้งแน่นอนค่ะกิจกรรมรางวัลก็ผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศค่ะ ก็จะมีในส่วนของเกียรติบัตรค่ะ แล้วก็จะมีการมอบรางวัลโดยท่านรองอธิการบดีค่ะขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ดีๆมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความสามัคคีให้กับนักศึกษาค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะคะ ที่คอยสนับสนุนให้ความร่วมมือในทุกๆอย่างนะคะที่กิจกรรมวันนี้ได้เกิดอย่างราบรื่นค่ะ
ก็สำหรับมหาวิทยาลัยเรานะคะนอกจากนักศึกษาภาคปกติแล้วค่ะที่เราก็มีหลากหลายคณะนะคะทั้งคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็ยังมีคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะครุศาสตร์นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายคณะนะคะเราก็เชิญชวนแล้วกันนะคะสำหรับนักเรียนหรือก็ นักเรียนที่สนใจนักศึกมาเรียนภาคปกติของเราอะค่ะก็สามารถมาเรียนได้หรือว่าจะเป็นผู้ที่สนใจที่จะเรียนเป็นเสาร์อาทิตย์อะค่ะเราก็ยินดีมีหลักสูตรที่หลากหลายอะค่ะที่จะเปิดให้เข้ามาเยี่ยมชมนอกจากที่จะเป็นเรียนหลักสูตรระยะยาวแล้วอะค่ะก็จะมีคอร์สหลักสูตรระยะสั้นนะคะถ้าเผื่อสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่มหาวิทยาลัยได้นะคะค่ะ
ค่ะ โดยเข้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะเว็บไซต์
ค่ะ
www.vru.ac.th หรือ Facebook ค่ะแฟนเพจมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีได้เลยค่ะ
สาวรัฐแก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี